องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกกำหนดให้วันที่ 8 กันยายนของทุกปี เป็นวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ เพื่อตอกย้ำให้คนทั่วโลกตระหนักถึงความสำคัญของการรู้หนังสือ ปี 2568 ประเทศไทยร่วมเฉลิมฉลองภายใต้แนวคิดการส่งเสริมการรู้หนังสือในโลกยุคดิจิทัล การรู้หนังสือไม่ใช่เพียงการอ่านออกเขียนได้ ในยุคดิจิทัล การรู้หนังสือยังหมายถึงการรู้เท่าทันสื่อและใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิตและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ประเทศไทยมุ่งมั่นยกระดับการรู้หนังสือ เราส่งเสริมการอ่านในทุกชุมชน และขยายโอกาสด้วยสื่อดิจิทัล นี่คือพลังของประเทศไทยที่เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
ผู้เรียนของเรานะครับไม่อยู่กับที่ เราก็เลยต้องมีในเรื่องของการตอบสนองผู้เรียนว่าสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มาเข้าเรียนเข้าห้องเรียน ผู้เรียนสะดวกสามารถที่จะ เข้าในแอปเดียว แล้วก็เรียนได้จบครบทุกอย่างเช็คชื่อโดยส่งงานนะครับ หรือว่าพูดคุยตอบโต้กับครูโดยผ่านโปรแกรมตัวนี้
ครับได้นำเรื่องของ AI ครับนวัตกรรมที่จะ นำเทคโนโลยีนะครับมาช่วยในการเรียนการสอน เอานิทานพื้นบ้านนะครับภูมิปัญญาต่างๆ มาในเรื่องของการสเก็ตภาพให้มีเนื้อเรื่องเกิดเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะครับให้กับผู้เรียนนะครับบางครั้งผู้เรียนเนี่ยนะครับอ่านอย่างเดียวก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับจึงจะเป็นต้องที่จะใช้นวัตกรรมในเรื่องของ AI นะครับมาช่วยในการเรียนการสอน เพื่อจะช่วยดึงดูดให้เด็กได้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับ
เรามี Line Official ที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีทั้งระบบของการจัดการเรียนรู้ และก็ระบบของการบริหารจัดการด้วย
ครูอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ นักเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ในส่วนของระบบทะเบียนเรา เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ทำงานได้เลยทันที เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องรอใครเลย
สะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็ทำที่ไหนก็ได้ สะดวกดี
2LD UTT Application ตัวนี้ค่ะ เราจะส่งเสริมการอ่านผ่านมือถือค่ะ หรือว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ของเราเนี่ยค่ะ ที่ทุกคนสามารถที่จะรับบริการจากเราได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้มาใช้บริการห้องสมุดนักศึกษา รวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะ
ถ้าต้องการหนังสือตอนนี้ไม่ต้องเข้าอำเภอแล้ว ก็คือสั่งทางไลน์ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถไป เดี๋ยวคุณครูก็มาส่งถึงที่
ทุกคนคือพลังแห่งการเรียนรู้ ในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ 2568 ประเทศไทยขอร่วมเดินหน้าไปกับนานาประเทศ การรู้หนังสือคือกุญแจแห่งโอกาสและพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง